สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่รับชมแนวทางและให้กำลังใจกับ แอดจอยด้วยเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่คอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยวันที่ ยี่สิบสอง เดือนแปด กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมจ้า สำหรับผลของเมื่อวานจ้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันจันทร์ เด่นสองตัว หนึ่งกับหก วิ่งลูดจ้า สำหรับผลจะเฉพาะกิจผ่านไปเนาะจ้า หกเจ็ดศูนย์ สามเจ็ด สำหรับน้อยพิเศษ น้อยพิเศษของเราก็พลาดไปเนาะ สองห้าสี่ แปดสี่ ล่างออกแปดสี่ แปดสี่ สุดการจับคู่บ่ถึงเนาะจะจับถึงให้แปดสองมาแปดสี่ สำหรับน้อยปกติหรือว่าน้อยดา บนสองสองหนึ่ง สองหนึ่งจับคู่เข้าไปที่หนึ่งสอง เด่นหนึ่งวิ่งลูดหนึ่งมาจากรอบปกติบนสองหนึ่งจ้า สำหรับล่างออกสามเก้าพลาดไปจ้า สำหรับน้อยรอบ วี พี บนแปดห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งจับคู่เข้าไปที่หนึ่งห้า รอบ วี ไอ พี บนจ้า เด่น หนึ่งวิ่งลูดหนึ่งมาจ้า ล่างพลาดไปน้องจ้าเบิ้ลเก้าเก้า สำหรับสามตัวมื้อนี้จับคู่พลาดไปน้องจ้าโอ้โหน่าเสียดายเนาะสามตัวของเราเสียดไปแต้มเดียวอีกแล้วน้องจ้าน้อย วี ไอ พี แปดห้าหนึ่งแอดจอยจับให้แปด หนึ่งสี่ สี่กับห้าพลาดไปแต้มเดียวอีกเนาะจ้าโอ้โหน่าเสียดาย ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามจ้ามื้อนี้เข้าสองน้อยรอบปกติกับรอบ วี ไอ พี จ้า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาตามกันต่อลุ้นกันต่อกับฮานอยของวันที่ ยี่สิบสองจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เด้อจ้าพี่น้องจ้าแนวทางตัวเลขถูกตัวมีเข้ามีหลุดเนาะจ้าผิดพลาดประการใดแอดจอยต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า เข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดจอยด้วยนอกจากถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนอกจากเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้นอกจากแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ ทุกวันจ้าบ่สิเป็นหุ้นนี่เคอีหุ้นฮั่งเส็งลาวพัฒนาฮานอยรัฐบาลไทยจ้า อ่าแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนอกจากสำหรับฮานอยมื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่สามกับเก้า เด่นสามวิ่งรูดสามจับคู่ สาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สำหรับเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจับคู่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ กันจ้า สองสาม สองสี่ สองห้า สามตัวจ้า สี่เก้าศูนย์ สองสามห้า สาม อ่าสำหรับสามตัว สี่เก้าศูนย์ สองสามห้า เก้าสามแปดเนาะจ้า เก้าสามแปด อีกชุดจ้า สองเก้าสาม สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวเน้นอยู่ที่เก้าสามแปดกับ สองสามห้า สองสี่ เก้าสอง เก้าสาม สามหก สามเจ็ดจ้าสำหรับชุดเด่น อ่าสำหรับฮานอยมื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อเนาะจ้าแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าหรือว่ามักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยมื้อนี้โชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า